กลางหุบเขาแห่งหนึ่ง มีต้นไผ่เติบโตอยู่เต็มแนวป่า ยอดเขียวชอุ่ม พลิ้วไหวไปตามลม ในกลุ่มไผ่นั้นมีต้นไผ่อ่อนต้นหนึ่งเพิ่งงอกใหม่ได้ไม่นาน มันรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเอาเสียเลย
ข้ายังเล็กนัก ข้าจะต้านลมแรงๆ ได้ไหม
แล้ววันหนึ่ง พายุใหญ่ก็พัดเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ต้นไผ่ทั้งป่ากำลังโอนเอ็นไปตามแรงลม เมื่อพายุผ่านไป ต้นไม้หลายต้นล้มลง แต่ต้นไผ่ยังคงยืนอยู่ หน่อไม้กับต้นไผ่คุยกัน
ทำไมเราถึงไม่หัก ทั้งที่ลมแรงขนาดนั้น
เพราะเราไม่ฝืน เราเรียนรู้ที่จะโอนอ่อน
ความแข็งแกร่งไม่ได้อยู่ที่ไม่ล้ม แต่อยู่ที่ล้มแล้วยังลุกขึ้นได้เสมอ
ไผ่น้อยยังคงเติบโตด้วยหัวใจที่ยืดหยุ่นและไม่ยอมแพ้ ความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ใช่การยืนต้านทุกอย่างอย่างดื้อรั้น แต่คือการรู้จักโอนอ่อน ยืดหยุ่น และไม่ยอมแพ้ แม้จะล้มลุกคลุกคลานกี่ครั้งก็ตาม เหมือนเช่นต้นไผ่ที่แม้จะบางและพริ้ว แต่กลับยืนหยัดได้ท่ามกลางพายุ